นิยายเรื่องงอกงาม ประพันธ์โดยหมิงเยว่ จัดทำนิยายเสียงโดย นิยายเสียง Audio Novel ตอนที่ สี่สิบเก้า เจินจู ต้องสะดุ้งตื่นแต่เช้า เพราะเสียงตะโกนของเหอหยู เพราะโดยปกติแล้ว เหอหยูจะตื่นก่อนนาง และเดินไปในสวนพร้อมกับบิดามารดาทุกเช้า วันนี้คงมีเรื่องตื่นเต้นอะไรบางอย่าง ให้เขาร้องเสียงดังเช่นนี้ พี่รอง พี่รอง มาดูเร็วเข้า พี่รอง มาแล้ว มาแล้ว มีอะไรตื่นเต้นถึงปานนั้นกัน ดูนี่ เห็ดเออดันขึ้นมาเต็มเลยขอรับ จริงหรือ เจินจูตื่นเต้นอย่างยิ่ง เพราะตอนนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง เห็ดเอ๋อดันในป่าก็ไม่มีแล้ว แต่ที่เกิดเห็ดเอ๋อดันที่นี่นั้น ย่อมหมายความว่าค่ายกลวัดสารของนางนั้นใช้ได้ผล นางมองดูเห็ดเอ๋อดันตูมที่แทงขึ้นมาด้วยความดีใจ เห็ดดอกเล็กดอกน้อยที่ผุดขึ้นระบายผิวดินพื้นที่สิบหมู่ ให้มีสีสันสีขาว แดง เหลืองล้าลานตา กระนั้นเห็ดเหล่านั้นก็ยังมีพลังวิญญาณเปล่งออกมา เห็ดเอ๋อดันกระทั่งเป็นเห็ดที่มีพลังวิญญาณสีน้ำเงินหรือนี่ ดีจริง เจ้าเก่งจริงๆน้องรอง ต่อไปนี้บ้านเราจะมีผลผลิตชนิดใหม่ออกมาขาย คือเห็ดเอ๋อดัน เราจะขายราคาเท่าใดดีขอรับท่านพ่อ เหอหมิงตื่นเต้น หันไปปรึกษาบิดาอย่างกระตือรือร้น อืม แม่ว่าขายช่างละหนึ่งตำลึงดีหรือไม่ นางหวังเสนอ ข้าว่าขายช่างละสองตำลึงดีกว่าเจ้าค่ะท่านแม่ เห็ดนี้ไม่มีขายที่ใดอีกแล้ว ทั้งเห็ดนี้ยังเป็นเห็ดที่มีพลังวิญญาณอีกด้วย เราเก็บไปลองขายดูก่อนดีไหมเจ้าขา เก็บไม่หมดก็ไม่เป็นไร เพราะเห็ดเหล่านี้หากแก่ไปก็จะกลายเป็นเชื้อเห็ดที่ทำให้เกิดเห็ดขึ้นใหม่ได้อีกครั้ง เจินจูเสนอ พร้อมอธิบายเหตุผล ครอบครัวเหอ พยักหน้าอย่างเห็นด้วย ซินสี่ เฮยเพย และเฟิงอี้เฟิงเสียนยืนมองครอบครัวเหอตกลงกันอย่างชื่นชม ครอบครัวนี้หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด น่าชื่นชมน้อยเสียที่ใด เอาอย่างที่จูเอ๋อว่านั่นแหละ เหอเลยสรุป เอาล่ะ เราจะแบ่งหน้าที่กัน ผู้หญิงให้เก็บเห็ดที่นี่ ส่วนผู้ชายไปเก็บผักที่สวน เหอเลยแบ่งหน้าที่ เนื่องจากเห็ดเออดันนั้นบอบบางมาก หากใช้แรงมากเกินไป จะทำให้มันบอบช้ำได้ ดังนั้นจึงต้องใช้ความละเอียดอ่อน และระมัดระวังมากเป็นพิเศษ เขาจึงแบ่งหน้าที่ให้ผู้หญิงเก็บเห็ด ขอรับ เจ้าค่ะ ทุกคนทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ช่วยกันเก็บเห็ดเอ๋อดันและผัก เมื่อเก็บได้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้ว พวกเขาก็ขนใส่รถล้อ แล้วมุ่งตรงไปที่ร้านผักบ้านเหอเช่นเดิม มีลูกค้าบางส่วนที่มารอซื้อผักตั้งแต่เช้าตรู่ ส่วนใหญ่จะเป็นบ่าวในตระกูลใหญ่ที่รีบมารอซื้อผักไปทำอาหารเช้าให้แก่เจ้านาย และอีกส่วนจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่พอจะมีเงินอยู่บ้าง มาซื้อไปประกอบอาหาร อ้ามาแล้วมาแล้ว รอสักครู่นะเจ้าขา วันนี้ร้านผักบ้านเหอมีสินค้าใหม่มานำเสนอด้วยนะเจ้าค่ะ เจนจูส่งยิ้มทักทายลูกค้า แล้วเข็นรถล้อไปด้านหลังร้าน เมื่อขนผักและเห็ดขึ้นมาเรียงบนโต๊ะวางของ แล้วจึงเดินไปเปิดประตูหน้าร้าน ลูกค้าทุกคนเจ้าขา วันนี้ร้านผักบ้านเหอมีสินค้าชนิดใหม่มานำเสนอ นั่นคือเห็ดเออดันพลังวิญญาณเจ้าค่ะ อะไรนะ เห็ดเออดันงั้นหรือ ช่วงนี้เห็ดเออดันไม่ออกแล้วไม่ใช่หรือ เหตุใดจึงมีเห็ดเออดันเล่า หรือบนเขายังมีเห็ดอยู่ จะเป็นไปได้อย่างไร เจ้าไม่ได้ยินคุณหนูเหอพูดหรือ นางบอกว่าเห็ดเออดันนั้นมีพลังวิญญาณ แสดงว่าเห็ดเออดันนั้นนายท่านเหอต้องปลูกเองแน่นอน จริงสิ เห็ดเออดันจะเกิดช่วงนี้ได้อย่างไร นายท่านเหอช่างเก่งกาจยิ่งนัก ถึงกับปลูกเห็ดเออดันได้หรือ เจ้าว่านายท่านเหอเป็นใครกัน จะใช่คนสามัญได้อย่างไร เขาเก่งกาจจริงๆนั่นแหละ เห็ดเออดันของร้านผักบ้านเหอ เป็นเห็ดที่มีพลังวิญญาณ ขายในราคาชั่งละสองตำลึงนะเจ้าขา หากท่านใดสนใจ สามารถซื้อได้สามชั่งต่อหนึ่งคนเท่านั้นนะเจ้าขา เจนจูร้องบอก โธ่คุณหนูเหอ ขายให้มากหน่อยเถิด หากข้าซื้อไปเพียงสามชั่ง จวนเจ้านายข้าหลายคนนัก ก็ไม่พอกินอีก บ่าวรับใช้ผู้หนึ่งโอดครวญ ต้องขออภัยเจ้าค่ะ เราต้องทำกฎนะเจ้าค่ะ แบ่งให้ผู้อื่นกินด้วย ร้านผักบ้านเหอของเราจะมีเห็ดเออดันออกมาขายอีกเรื่อยๆนะเจ้าค่ะ เจินจูยิ้มให้เขา โธ่คุณหนูเหอ บ่าวรับใช้ผู้นั้นน่าสลด หากเขาซื้อไปเพียงสามชั่ง ไม่พอให้เจ้านายทุกคนกิน เขาก็ต้องโดนดุ แต่หากไม่ซื้อไป ท่านพ่อบ้านมารู้ทีหลัง เขาจะถูกดุมากยิ่งกว่า ฮ่า ลำบากใจจริงๆ วันหลัง เขาจะลากสหายมาหลายคนหน่อย เจินจูเชิญลูกค้าสิบคนแรกเข้ามาภายในร้าน ลูกค้าทุกคนซื้อเห็ดเออดันไปคนละสามชั่งตามจำนวนที่พวกเขาจะซื้อได้ ไม่นานเห็ดเออดันก็หมดลง ลูกค้าที่มาที่หลังต่างเสียดาย ที่พวกเขาไม่มาให้เร็วกว่านี้ ต้องกล่าวว่าของดีมีน้อยนิด เอ๊ะ พี่ชาย นั่นในตะกร้าของท่านนั้นคืออะไรหรือ พ่อค้าต่างเมืองคนหนึ่งขับเกวียนผ่านมา ก็ต้องร้องแปลกใจไม่เห็นอะไรขาวๆเหลืองๆในตะกร้าของชายคนหนึ่งที่มาซื้อผักร้านบ้านเหอ อ๋อ นี่คือเห็ดเออดันที่นายท่านเหอปลูกอย่างไรล่ะ ขายวันนี้เป็นวันแรก เป็นเห็ดเออดันพลังวิญญาณเชียวนะ จริงหรือ นายท่านเหอของพวกท่าน ถึงกับเพาะเห็ดเออดันพลังวิญญาณได้เลยหรือ พ่อค้าต่างเมืองร้องตกใจ ตาแทบจะถลนออกจากเบ้า เขาก็ให้อิจฉาชาวเมืองเฟิงฟู่นัก ชื่อเสียงของนายท่านเหอจากเมืองเฟิงฟู่นั้น กระทั่งโด่งดังไปถึงเมืองของเขา นายท่านเหอผู้ฝึกปราณวิญญาณสายเกษตรกร ที่เพาะปลูกพืชผักขายในราคาถูก ทำให้ชาวเมืองเฟิงฟู่ได้กินผักที่มีพลังวิญญาณกันมากขึ้น ตอนนี้แม้แต่ลูกชายของพ่อค้าร้านขายของเล็กๆก็เริ่มฝึกปราณวิญญาณแล้ว ผักของนายท่านเหอนั้น มีชาวเมืองต่อแถวกันซื้อเพียงไม่นานก็หมด เขาซึ่งเป็นคนต่างเมืองก็ให้อิจฉานัก แต่หากมาต่อแถวซื้อก็ไกลอย่างยิ่ง หากจะซื้อกลับบ้านก็ไกลเกินไป ผักก็จะบูดเน่าเสียก่อน ทำให้ตอนนี้มีคหบดีต่างเมืองเริ่มมาซื้อบ้านที่เมืองเฟิงฟู่เป็นบ้านพักต่างอากาศ กระทั่งบางคนย้ายมาอยู่ที่นี่เสียแล้ว ดังนั้นที่ดินที่เมืองเฟิงฟู่จึงมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็จริงนะสิ นายท่านเหอของพวกข้าจะเป็นคนสามัญได้อย่างไร กระทั่งเห็ดเออดันก็ปลูกได้ ชายผู้นั้นกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ ราวกับนายท่านเหอนั้นเป็นลูกชายของตนก็ไม่ปาน แม้แต่นายท่านเหอก็เป็นนายท่านเหอของพวกข้าแล้ว พวกเจ้าชาวเมืองเฟิงฟู่นี่โชคดีจริงๆ ปกติข้าผ่านทางมาที่นี้บ่อยๆ แต่เสียดายที่แวะซื้อกลับไปไม่ได้ เพราะเกรงว่าจะเน่าเสียไปเสียก่อน ฮ่า หากมันไม่เน่าเสีย ข้าคงจะมาแวะซื้อบ่อยๆได้ พ่อค้าผู้นั้นกล่าวอย่างเสียดาย เจินจูนั้นหูดีอย่างยิ่ง นางเป็นผู้ฝึกปราณวิญญาณระดับสีน้ำเงิน ทำให้ได้ยินบทสนทนาระหว่างชายทั้งสองเป็นอย่างดี หากมันไม่เน่าเสีย ก็คงจะแวะมาซื้อบ่อยๆหรือ เมืองที่อยู่รอบๆเมืองเฟิงฟู่นั้นส่วนใหญ่ หากเดินทางด้วยเกวียนก็จะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน หรือหากไกลหน่อยก็จะใช้เวลา สองถึงสาม วัน พวกเขาคงไม่สามารถซื้อผักกลับบ้านได้ หากเป็นในช่วงฤดูหนาว เมืองที่อยู่ใกล้ๆยังจะพอซื้อได้ แต่หากเป็นฤดูร้อน ผักก็คงจะเหี่ยวเฉาและเน่าไปเสียก่อน แต่หากมีภาชนะที่สามารถรักษาความสดใหม่เอาไว้ได้ ก็คงจะดีไม่น้อย เจินจูคิดถึงอักขระคงเดิมที่นางเคยสลักลงไปในหินมิติ หากนางสลักอักขระคงเดิมลงในกระบุงแล้วขายให้พ่อค้าจากต่างเมือง พวกเขาก็จะสามารถซื้อผักและเห็ดกลับบ้านได้ พวกพ่อค้าจากต่างเมืองก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่มองข้ามไม่ได้เช่นกัน หากนางขยายสวนให้ใหญ่ขึ้นในอนาคต ทั้งสวนผักและสวนผลไม้ พ่อค้าจากต่างเมืองก็จะกลายเป็นตลาดรองให้นางได้ระบายสินค้ามากขึ้น เจินจูวางแผนในใจ นางควรจะกลับไปลองสลักอักขระคงเดิมลงในกระบุงก่อน ไม่รอช้า เมื่อลูกค้าเริ่มบางตาแล้ว เจินจูจึงปล่อยร้านขายผักให้กับนางหวัง และเพ่ยเพ่ยจัดการ ส่วนนางเดินกลับบ้านพร้อมกระบุงหนึ่งใบ เมื่อถึงบ้าน นางก็ตรงไปนั่งบนแคร่ใต้ต้นไม้ ลงมือสลักอักขระคงเดิมลงไปอย่างระมัดระวัง ไม่นานนักก็เสร็จสิ้นลง พลังอักขระแผ่ออกมาจากกระบุง กระบุงธรรมดาธรรมดาใบหนึ่ง ตอนนี้กลายเป็นกระบุงทองคำไปเสียแล้ว อักขระในกระบุงสามารถรักษาความสดใหม่ของสิ่งของที่อยู่ในกระบุงได้นานสองเดือน และอักขระคงเดิมจะคงอยู่นานสองปี สองปีหากใช้ระวังหน่อยก็คงจะไม่พังไปเสียก่อน แต่เพื่อเป็นของแถม นางจะสลักอักขระคงทนให้เสียหน่อยก็ได้ ตั้งแต่ที่นางเลื่อนระดับไปเป็นระดับปรามิญญาสีน้ำเงิน พลังอักขระของนางก็เลื่อนระดับเช่นกัน ตอนนี้นางสามารถสลักอักขระได้วันละสองครั้งแล้ว นางจึงสลักอักขระคงทนและคงเดิมในกระบุงได้วันละหนึ่งใบ นางจะนำกระบุงนี้ไปขาย แต่เอาจะไปขายที่ใดกันเล่า ไปฝากร้านยาอยู่อี้ดีหรือไม่นะ หรือจะวางขายที่ร้านผักบ้านเหอเลย และบอกว่านายท่านหมิงหยางเป็นพันธมิตรกับนายท่านเหอดีหรือไม่ แล้วจะขายใบละเท่าใดดี สามสิบตำลึง ห้าสิบตำลึง หรือหนึ่งร้อยตำลึงดี หนึ่งร้อยตำลึงแพงเกินไปหรือไม่ หากเป็นนาง นางก็คงจะไม่ซื้อ แต่ถ้าเป็นพ่อค้าที่เดินทางค้าขายของสดตามเมืองต่างๆ กระบุงนี้จะเป็นดั่งขุมทรัพย์ อักขระที่ลงไปเป็นอักขระดั้งเดิมที่ไม่มีคนสลักได้เชียวนะ ต่อให้ไปตามหานักวาดอักขระมาสลักสิ่งของให้ ราคาหนึ่งร้อยตำลึงก็ใช่ว่าจะจ้างพวกเขาได้ เช่นนั้นหนึ่งร้อยตำลึงถูกเกินไปหรือไม่ นางโต้เถียงกับตนเองในใจ เอาเถิด นางจะขายหนึ่งร้อยตำลึง หากไม่มีคนซื้อ นางก็จะเอามาใช้เองก็สิ้นเรื่อง ถึงอย่างไรบ้านนางก็ขายผักอยู่แล้ว เจินจูนั้นไม่รู้เลยว่ากระบุงราคาหนึ่งร้อยตำลึงของนาง หากตกเป็นของพ่อค้าที่เดินทางขายของต่างเมือง กระบุงเช่นนี้จะสามารถทำเงินให้พวกเขาได้มากกว่าหนึ่งร้อยตำลึงอย่างแน่นอน แม้จะใส่ของได้ไม่มากเท่ากับสิ่งของประเภทมิติ แต่นี่ก็เพียงพอแล้ว อาหารสด อาหารทะเล ผลไม้ต่างถิ่น พืชต่างถิ่น จะหาซื้อได้ง่ายๆได้อย่างไร หากนำของสดจากทางเหนือไปขายทางใต้ หรือเอาของสดทางใต้ขึ้นเหนือไปขาย ราคาของสิ่งเหล่านี้ก็จะดีดขึ้นหลายเท่า หากเป็นสินค้าจากต่างแคว้น ก็จะยิ่งราคาสูงขึ้นไปอีก จะมีคนซื้อหรือไม่นะ เจินจูพึมพำ ตอนที่ห้าสิบ เจินจูเดินออกจากที่ทำการเมืองเฟิงฟู่ด้วยหัวใจพองโต ในอ้อมแขนมีกระดาษหลายแผ่นที่นางแลกมาด้วยถั่วทองคำหมดถุง ตอนนี้นางกลับมายากจนอีกครั้งแล้ว กระดาษเหล่านี้คือหนังสือยืนยันการถือครองที่ดิน มีที่ดินหลายผืนที่ใกล้กับบ้านของครอบครัวเหอตลอดสองข้างทาง ซินซีไปติดต่อสอบถามเจ้าของที่ดินว่าอยากจะขายหรือไม่ ที่ดินเหล่านี้เจ้าของส่วนใหญ่ได้รับมรดกมาจากบรรพบุรุษ เจ้าของที่ส่วนใหญ่เป็นคนที่ใช้การไม่ได้ นิสัยไม่เอาถ่าน ไม่ทำมาหากิน รั้งแต่จะขายที่ดินที่บรรพบุรุษเหลือไว้ให้ไปซื้อกิน เมื่อเห็นว่าที่ดินจะขายได้ในราคาแพง ก็ตกลงขายโดยไม่เสียดาย เจินจูจึงกว้านซื้อเอาไว้ทั้งหมด โดยจำใจนำถั่วทองคำที่ได้รับมาจากประมุขพรรคเมื่อก่อนวารีออกมาซื้อ แม้ที่ดินที่ได้มาบางผืนมีเนื้อที่ไม่ติดต่อกัน บางที่มีพื้นที่เพียงไม่กี่หมู่เท่านั้น แต่นางก็ไม่มีปัญหา นางต้องการพื้นที่ไว้ทำสวนผลไม้ และพื้นที่สร้างเรือนพักสำหรับคนงาน หนังสือถือครองที่ดินทั้งหมด สิบสอง ผืน น้อยใหญ่ป่าปนกันไปนอนนิ่งอยู่ในอ้อมแขนของนาง หนึ่งในนั้นคือที่ดินของผู้เฒ่าจื่อที่ขายแพงถึง ห้าพัน ตำลึง ก็ยังถูกกว่าที่ดินผืนแรกที่ซื้อมาในราคา เจ็ดพันสองร้อย ตำลึง เพราะที่ดินของผู้เฒ่าจื่อปล่อยทิ้งร้างมานาน มีป่าขึ้นรก ไม่มีรั้วกั้นและไม่มีโรงเก็บเครื่องมือใดๆ อีกทั้งยังไม่มีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ จะต้องผันน้ำจากลำธารที่ไกลออกไปหน่อยเข้ามาใช้ ที่ดินผืนนี้นางซื้อด้วยเงินของตนเองทั้งหมด ส่วนผืนอื่นๆ มีบิดาออกเงินช่วยเหลือ เจินจูมองถุงผ้าที่เคยบรรจุถั่วทองคำ เมื่อวันก่อนในนี้ยังมีถั่วทองคำอยู่เต็มถุง วันนี้กลับเหลือเพียงเศษด้ายหลุดลุ่ยที่มองคราใดก็ให้ปวดใจนัก เงินเอ๋ย เจ้ามาเพียงไม่นานก็ไปเสียแล้วหรือ พี่สาวจูส่งมาเถิด ประเดี๋ยวข้าจะช่วยถือให้ขอรับ ซินสี่เห็นนางกอดหนังสือหลายแผ่น ก็กลัวนางจะเมื่อย ไม่เป็นไร ข้าถือเองได้ นี่นางใช้ถั่วทองคำทั้งถุงแลกมาเลยนะ นางขอกอดให้อุ่นก่อนเถิด พี่สาวจู ท่านจะจ้างคนงานไปแผ่วถางที่ดินพื้นใหญ่ของผู้เฒ่าจือเลยหรือไม่ขอรับ อือเจ้าช่วยไปจ้างทาสรายวันแทนข้าที ข้าจะแวะไปหาเถ้าแก่เทียวเสียหน่อย จ้างมาหลายสิบคนเลยจะได้เสร็จโดยไว นี่เงินจ้างคนงาน เสร็จธุระแล้วตามไปที่ร้านยาอยู่อี้นะ นางควักเงินตำลึงให้ซินสี่ ขอรับ เดี๋ยวนี้ซินสี่ทำงานคล่องแคล่วมากขึ้น ทำงานอย่างรวดเร็วฉับไวละเอียดรอบคอบ ช่วงหลังนี้เขาต้องวิ่งวุ่นทุกๆวัน แต่เจินจูก็จ่ายเงินเดือนเขามากขึ้นอีกหน่อย ให้เขามีกำลังใจในการทำงาน จนตอนนี้ซินสี่เป็นคุณชายน้อยที่นับหน้าถือตาในเมืองเฟิงฟู่แล้ว เจินจูแยกทางกับซินสี่แล้วมุ่งตรงไปยังร้านยาอยู่อี้ วันนี้นางตั้งใจจะนำเสนอสินค้าใหม่ของนางแก่เถ้าแก่เถียว นั่นคือกระบุงสลักอักขระคงเดิม หรือที่นางเรียกว่ากระบุงทองคำ เพราะหากนำมันไปขายที่ร้านผักบ้านเหอ จะทำให้ผู้คนพุ่งเป้ามาที่นายท่านเหอมากเกินไป จึงต้องรบกวนให้เถ้าแก่เถียวออกหน้าให้อีกรอบ คุณหนูเหอมาหาเถ้าแก่หรือ เสียดายจริงๆที่วันนี้เถ้าแก่ไม่อยู่ขอรับ ลูกจ้างร้านยาอยู่อี้ที่คุ้นเคยกันดีร้องทักขึ้นเมื่อเห็นหน้านาง อ๋อข้าก็ลืมนัดหมายกับเถ้าแก่เอาไว้ เสียดายจริงๆ โดยปกติแล้วเถ้าแก่เถียวจะไม่ค่อยออกจากร้านยาอยู่อี้มากนัก เพราะร้านยาของเขากลายเป็นร้านยาอันดับหนึ่งในเมืองเฟิงฟู่ ทำให้มีลูกค้ามากมายมาซื้อยาในแต่ละวัน ร้านยาอยู่อี้จึงต้องรับลูกจ้างจำนวนมากมาช่วยงาน และเถ้าแก่เถียวก็ต้องมาดูแลร้านทุกๆวันอยู่แล้ว วันนี้เหตุใดจึงไม่อยู่ร้านเล่า วันนี้เถ้าแก่ไปติดต่อการค้ากับลูกค้ารายใหญ่ขอรับ เถ้าแก่จึงไม่เข้าร้าน อืม เช่นนั้นข้าจะมาหาใหม่ก็ได้เจ้าค่ะ เจินจูออกจากร้านยาอยู่อี้อย่างแสนเสียดาย นางจึงถือโอกาสไปเดินหาซื้อกระบุงมาเพิ่ม นางเดินไปเห็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งนั่งสานกระบุงอยู่ข้างทาง กระบุงที่เสร็จแล้วถูกวางเรียงรายกันอยู่ข้างถนน เพื่อให้ลูกค้าได้หาชมและเลือกซื้อ ท่านปู่ กระบุงพวกนี้ขายราคาเท่าใดเจ้าขา นางลองหยิบจับดูปรากฏว่า กระบุงเหล่านี้แข็งแรงทนทานกว่าใบที่นางซื้อมาจากร้านขายเครื่องจักสานใหญ่ๆเสียอีก ซ้ำยังใบใหญ่กว่า ราคาใบละหนึ่งร้อยอีแปะแม่หนูน้อย อ่า ถูกกว่าตั้งห้าสิบอีแปะ ข้าเอาสิบใบเจ้าค่ะท่านปู่ เกวียนของข้าจอดอยู่ที่ลานฝากเกวียนโน้น ท่านปู่เอาไปส่งได้หรือไม่เจ้าคะ ข้าแบกไปเองไม่ไหว อ๋อ ได้ได้ ประเดี๋ยวข้าจะเรียกหลานชายมาแบกไปส่ง ผู้เฒ่าขายกระบุง เดินไปเรียกหลานชายอายุราวๆ สิบสองถึงสิบสาม ปี ไปแบกกระบุงไปส่งเจินจูที่เกวียน นางจ่ายเงินค่ากระบุงแล้วเดินไปรอซินสีที่เกวียน ข้างๆลานฝากเกวียนเป็นร้านขายซาลาเปาเล็กๆอยู่ นางจึงเดินไปที่ร้าน สั่งซาลาเปาไส้เนื้อมานั่งทาน ร้านแห่งนี้ติดอยู่กับถนน มีผู้คนสัญจรไปมาไม่ขาดสาย เจินจู สังเกตเห็นนักเดินทางผู้หนึ่งกำลังเดินเข้ามาที่ร้านขายซาลาเปาที่นางกำลังนั่งอยู่ เขาสั่งซาลาเปาไส้ผักมา ทว่าเจินจูกลับขนลุกขนชันขณะที่คนผู้นั้นเดินผ่าน เขาเป็นชายวัยกลางคนใบหน้าราบเรียบ เครื่องหน้าไม่มีความโดดเด่นใดๆให้จดจำ เขาสวมเสื้อผ้าป่าเนื้อหยาบสีน้ำตาลอ่อน หากชายผู้นี้เดินเข้าไปท่ามกลางฝูงชน คงใช้เวลาไม่นาน เขาก็คงจะหายไป ไม่ทิ้งรอยทรงจำไว้ในใจผู้มอง ความสามัญเช่นนี้ทำให้เขาไม่เป็นที่สะดุดตาของคนมอง เจินจูเกือบจะมองเลยผ่านไปแล้ว หากขนกายของนางไม่ตั้งชันขึ้นมาขณะที่เขาค่อยๆก้าวเข้ามานั่งโต๊ะข้างๆ พลังอักขระ ชั่วขณะหนึ่ง พลังอักขระล้ำลึกแผ่ออกมาจากตัวเขา กระนั้นเจินจูก็ยังรู้สึกขนลุกไม่หาย หัวใจของนางเต้นแรง จนต้องยกมือขึ้นกุมอก กลัว นั่นคือความรู้สึกเดียวที่นางสัมผัสได้จากหัวใจ เหตุใดนางจึงรู้สึกเช่นนี้ ตัวนางเองก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ นางเพียงรับรู้ถึงพลังอักขระไม่สามัญที่แผ่ออกมาเล็กน้อย เพียงเสี้ยวลมหายใจเท่านั้น หากไม่ใช่นางที่รู้จักพลังอักขระเป็นอย่างดี คงจะไม่สามารถสังเกตได้ กระนั้นพลังอักขระที่เล็ดลอดออกมากลับแตกต่างจากอักขระทั่วๆไป มันเป็นอักขระที่แฝงไปด้วยกลิ่นอายแห่งความอำมหิตและความตาย เจินจูตั้งสติและสงบใจของตนเอง หรือนางจะคิดมากไปเอง เถาเสาโถที่นางยกย่องให้เป็นบิดาแห่งศาสตร์อักขระ เขาตายไปนานแล้ว และหนังสือตำราของเขาตอนนี้ก็ตกอยู่ในมือของนาง ลวดลายอักขระทุกลวดลายของเขาเป็นอักขระที่เน้นสร้างประโยชน์ มีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่มีโทษ หรือจะยังมีศาสตร์อักขระที่แบ่งแยกไปอีกสาย เป็นศาสตร์อักขระที่เน้นการทำลายล้างกระนั้นหรือ เจินจูตกใจในความคิดของตนเอง กระนั้นนางก็ยังสงบอารมณ์แซงกินซาลาเปาต่อไปอย่างไร้เดียงสา หูเงี่ยรอฟังการเคลื่อนไหวของชายผู้นั้น แม่ค้าราคาเท่าใด รวมกับน้ำชาและซาลาเปาสามลูกทั้งหมดสิบห้าอีแปดเจ้าค่ะ ชายผู้นั้นจ่ายเงินแล้วเดินออกจากร้านไป เจินจูจึงค่อยได้สติกลับมา ฟังจากสำเนียงที่เขาพูดกับแม่ค้าแล้ว เขาน่าจะมิใช่คนแคว้นเยียน แต่นางก็ไม่ทราบว่าชายผู้นั้นเป็นคนแคว้นใด ช่างเถิด ไม่ใช่ธุระที่นางจะต้องรู้ พี่สาวจู สินสีเดินเข้ามาหานาง เมื่อเห็นว่านางนั่งรออยู่ในร้านขายซาลาเปาข้างๆลานฝากเกวียน อ้าว เสร็จแล้วหรือ เจ้าหิวหรือไม่ กินซาลาเปาหรือไม่ ไม่หิวขอรับ เรากลับกันเลยก็ได้ขอรับ เจินจูจึงจ่ายเงินแม่ค้าแล้วเดินทางกลับบ้าน กระนั้นเรื่องของผู้ชายผู้นั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของนาง เมื่อกลับถึงบ้าน นางจึงเดินไปหาบิดาที่กำลังนั่งเพาะพันธุ์พืชรอบถัดไปอยู่ที่หลังบ้าน ท่านพ่อเจ้าขา ประเดี๋ยวข้าช่วยเจ้าค่ะ นางยกตั่งมาวางก่อนจะนั่งลงผสมดินเพาะปลูก ท่านพ่อเจ้าขา นอกจากท่านเท้าเสาโถ ยังมีนักวาดอักขระที่มีชื่อเสียงด้านอักขระอีกแขนงหนึ่งหรือไม่เจ้าคะ นางไม่คลายความสงสัย เหตุใดจึงถามเช่นนั้นเล่า อ่า ข้าถามดูเฉยๆเจ้าค่ะ อืม อักขระอีกแขนงหนึ่งหรือ ความจริงแล้ว อักขระมีอีกแขนง แต่เป็นอักขระที่ใช้ในการทำลายมากกว่า ผู้คนจึงไม่นิยมและเกิดกระแสการต่อต้านมากมาย ท่านพ่อเล่าให้ข้าฟังได้หรือไม่เจ้าคะ อืม ได้สิ เถาเสาโถนั้นเขาคิดค้นอักขระออกมามากมาย เขาจึงรับศิษย์หลายคนเพื่อสอนวิชาอักขระให้กับลูกศิษย์ของเขา เพื่อสืบทอดต่อไป เขารับลูกศิษย์ทั้งหมดห้าคน ลูกศิษย์ของเขาล้วนยอดเยี่ยมฉลาดเฉลียว สามารถร่ำเรียนวิชาของเขาได้แตกฉาน แต่มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งที่ยังคงไม่พอใจในศาสตร์อักขระเหล่านี้ ศิษย์ผู้นี้มีความทะเยอทะยานอย่างยิ่ง เขากล่าวว่าความยิ่งใหญ่ต้องเหยียบย่ำกองศพเท่านั้น ด้วยความทะเยอทะยานของเขา เขาจึงคิดค้นศาสตร์อักขระสายมืดที่สามารถฆ่าชีวิตของผู้คน โดยมือไม่ต้องเปื้อนเลือด สามารถทำลายคนได้โดยไม่ต้องถือดาบแกว่งกระบี่ เขาได้เขียนตำราขึ้นมาเล่มหนึ่ง เป็นศาสตร์อักขระที่ใช้ฆ่าชีวิตผู้คน แต่อักขระของเขานั้นสร้างความหวาดกลัวไปทั่วใต้หล้า เกิดระลอกคลื่นความเกรงกลัวจากพรรคน้อยใหญ่ ผู้คนจึงต่อต้านเป็นวงกว้างและช่วยกันกำจัดเขา ตำราอักขระของเขาเล่มนั้นจึงถูกเผาจนสิ้น ดังนั้นศาสตร์อักขระของเขาจึงถูกกลบฝังตั้งแต่นั้นมา ไม่มีลูกศิษย์ของเขาสืบทอดมาเลยหรือเจ้าคะ ความจริงแล้ว เขายังมีลูกศิษย์อีกสามคน แต่เล่าลือกันว่าถูกตามฆ่าหน้าถูกกลบดินไปหมดแล้ว แต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าศาสตร์อักขระสายมืดนั้นยังคงหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันหรือไม่ หากมีหลงเหลือมาถึงปัจจุบัน เราจะทำอย่างไรกันล่ะเจ้าคะ มีวิธีป้องกันหรือไม่ ไม่มีหรอกจูเอ๋อ หากมีวิธีป้องกัน ผู้คนในอดีตจะหวาดกลัวเช่นนั้นหรือ หากมีศาสตร์อักขระสายมืดหลงเหลืออยู่ ก็มีทางเดียวที่จะแก้ไขคือ ต้องถอนอักขระนั้นให้ได้เท่านั้น เหตุใดจึงถามถึงอักขระสายมืดเล่า อักขระสายมืด นอกจากจะถูกต่อต้านจากคนทั้งใต้หล้าแล้ว หากผู้ใดสลักอักขระสายมืดก็ผิดกฎหมายของแคว้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นนักวาดอักขระที่สลักอักขระประเภทพิษขายในยุทธภพจึงต้องปิดบังตัวตน อ๋อ ข้าก็เพียงอยากรู้เท่านั้นเจ้าค่ะท่านพ่อ